สวัสดีครับ ผมเจ BIG AUTO ครับ วันนี้เราอยู่กับรถ เอส ยู วี Sport Premium Car อย่าง Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้ครับสำหรับรุ่นนี้เองนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Recharge Ultimate T แปด โฟร์ Wheel Drive ครับ ตัวรถคันนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid ที่เพิ่งเปิดตัวมันได้ไม่นานด้วยนะครับ นั่นหมายความว่ารถคันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่แม้ว่าจะเป็นรถ Used Car แต่ว่าสเปคตัวรถนะครับเป็นแบบเดียวกันกับรถยนต์ที่ตั้งขายอยู่บนโชว์รูมป้ายแดงเลยครับ เพราะฉะนั้นครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่มีแผนจะซื้อรถรุ่นนี้อยู่แล้ว แต่ว่าต้องการความคุ้มค่าด้านราคานะครับ ลองมาดูรถคันนี้ที่ Big Auto ก่อนได้นะครับ ซึ่งผมการันตีได้เลยครับว่าสำหรับรถคันนี้นั้นครับสามารถทำให้คุณรู้สึกเหมือนซื้อรถใหม่รุ่นปัจจุบัน แต่ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เป็นหลักล้านบาทกันเลยทีเดียวครับ ถ้าคุยกันแค่ในเรื่องของราคาแล้วนะครับ ยังไงก็มีแต่ความคุ้มค่าแน่นอนครับ แต่จะคุ้มมากกว่านี้อีกนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของดีไซน์แล้วก็ออปชันต่างๆ ที่ทาง Volvo เนี่ยตั้งใจใส่เข้ามาเพื่อมอบประสบการณ์การใช้งานรถ เอส ยู วี ให้ได้ดีที่สุดครับ อย่างในเรื่องของดีไซน์ตัวรถเองนะครับสำหรับ เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้ครับเป็นดีไซน์แบบ Inscription ครับที่จะเน้นออกแบบตัวรถให้มีความหรูหราทั้งภายนอกแล้วก็ภายในของห้องโดยสารครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างจากรุ่น R Design ครับ ซึ่ง R Design เนี่ยจะเน้นออกแบบตัวรถให้มีความสปอร์ต แล้วก็จะเน้นใช้พวกวัสดุตกแต่งตัวรถที่เป็นสีดำเป็นหลักครับ แต่สำหรับ เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้ครับจะเน้นใช้นี่อย่างวัสดุพวกนี้ครับจะเป็นโครเมียมหมดเลยเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยครับดีไซน์ใหม่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็น Inscription เขาจะตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้ล้วนๆครับซึ่งมันดูสวยแล้วก็ลงตัวมากๆครับบริเวณ Air Intake ด้านล่างตรงนี้เองท่านผู้ชม ก็มีโครเมียมตัดเข้ามาตรงกลางครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นด้วยนะครับพอรวมเข้ากับตัวรถสี Bright Dust แบบนี้เนี่ยที่มีโทนสว่างนะครับทำให้นี่เป็นรถ เอส ยู วี ที่มีความหรูหราพรีเมียมมากๆอีกหนึ่งคันครับซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับชื่นชอบรถยนต์ที่มีดีไซน์หรูหราพรีเมียมมีความ luxury ในตัวเองสูง รถ Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้จะทำให้ท่านผู้ชมถูกใจได้อย่างแน่นอนครับ คราวนี้เองท่านผู้ชมเดี๋ยวเราแวะมาดูในเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆของตัวรถกันบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆนั้น ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของรถยนต์ยี่ห้อ Volvo นะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใดก็ตามนะ จุดเด่นที่มีอยู่ในรถทุกรุ่นของเขาก็คือเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองครับ โดยที่ทาง Volvo ครับก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นลำดับแรกเสมอ ดังนั้นด้วยเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยต่างๆ ที่ Volvo ใส่เข้ามา สามารถการันตีได้เลยครับว่านี่เป็นรถ เอส ยู วี อีกหนึ่งรุ่นที่มีเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยสูงมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบไฟหน้า แอล อี ดี แบบเต็มระบบที่สามารถเปิดปิดได้แบบอัตโนมัติครับ และยังมีระบบ Auto High Beam ให้ใช้งานด้วย รวมถึงไฟหลักยังมีฟังก์ชันปรับองศาเลี้ยวตามพวงมาลัยได้ด้วยครับทำให้เวลาที่เราใช้งานนะครับ นอกจากจะได้ความสะดวกสบายแล้ว ยังสามารถเพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัยได้เป็นอย่างดีด้วยครับ และตัวรถเองนะครับท่านผู้ชมยังมาพร้อมกับกล้องมองภาพรอบคันครับ และยังมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยครับ ระบบ Blind Spot ช่วยแจ้งเตือนมุมอับสายตาก็มีเหมือนกันครับ ระบบ อาร์ ซี ที เอ ไว้ช่วยเตือนขณะถอยหลังออกจากช่องจอดพร้อมฟังก์ชันหยุดรถให้แบบอัตโนมัติก็ยังมีเหมือนกันนะครับ รวมถึงยังมีระบบแจ้งเตือนเพื่อให้เว้นระยะห่างจากรถคันข้างหน้า และยังมีระบบป้องกันการชนด้วยครับ ด้วยการตรวจจับวัตถุทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์นะครับ คนเดินถนน รวมถึงยังสามารถตรวจจับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอย่างสุนัขหรือว่าแมวได้อีกด้วยนะครับ ก็ต้องยอมรับกันตามตรงครับท่านผู้ชม ระบบความปลอดภัยของ Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้ มีให้เราใช้งานครบทุกฟังก์ชันจริงๆเลยนะครับ มาดูกันต่อในเรื่องของตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับท่านผู้ชม ซึ่งรถคันนี้เองนะครับก็ถูกจัดให้อยู่ในประเภทรถ Plug-in Hybrid ครับ แน่นอนครับว่าจะมีส่วนประกอบของทั้งตัวเครื่องยนต์แล้วก็ส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งตัวของเครื่องยนต์เองเนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรครับ แต่ว่ามาพร้อมกับเทอร์โบซุปเปอร์ชาร์จนะครับ โดยในช่วงที่เราขับขี่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อหน้าเป็นหลักครับ ส่วนตัวของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีขนาดความจุอยู่ที่ สิบแปด กิโลวัตต์ครับ จะทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อหลังเป็นหลักครับ และเมื่อทั้งสองระบบนี้ทำงานร่วมกันก็เท่ากับว่าตัวรถคันนี้สามารถขับเคลื่อนแบบสี่ล้อได้ด้วยครับ ทำให้เราสามารถนำไปใช้งานได้ในหลากหลายสถานการณ์ครับ รวมถึงพละกำลังรวมของทั้งระบบนะครับ ยังสามารถรีดประสิทธิภาพของแรงม้าและแรงบิดได้สูงมากครับท่านผู้ชม คุณสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรได้ในระยะเวลาเพียงแค่ ห้า วินาทีเท่านั้นครับ ต้องบอกเลยครับว่านี่เป็นรถ เอส ยู วี ที่มีความแรงมากๆ คุณสามารถเร่งแซงได้แบบง่ายๆ หรือว่าขับขี่ทำเวลาในช่วงที่เดินทางไกลได้เป็นอย่างดีเลยครับ ส่วนเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับมอเตอร์ไฟฟ้านั้นก็ทำได้ง่าย แล้วก็ใช้ระยะเวลาชาร์จที่เร็วพอสมควรครับ อย่างการชาร์จในระบบของ ดี ซี นะครับ ที่สถานีบริการตามที่สาธารณะต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้เวลาชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในระยะเวลาเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด นาทีเท่านั้นครับ ก็ต้องบอกเลยว่าชาร์จเร็วมากๆนะครับ ส่วนการชาร์จไฟจากไฟ เอ ซี หรือว่า Wall Box ที่ติดตั้งในบ้านเรานะครับ จะใช้เวลาชาร์จให้เต็มได้ภายในระยะเวลา หก ถึง แปด ชั่วโมงครับ ทั้งนี้ครับท่านผู้ชมระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่แต่ละครั้งนะครับ จะมีระยะเวลาที่ผันผวนแล้วก็แตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อุณหภูมิภายนอกเป็นยังไงนะครับ อุณหภูมิของแบตเตอรี่ในขณะที่เราชาร์จนั้นเป็นยังไงด้วยนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับชาร์จเนี่ยสภาพอยู่ในความสมบูรณ์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่านี่เป็นรถ Plug-in Hybrid อีกหนึ่งคันนะครับที่ทำออกมาได้น่าประทับใจมากๆเลยครับท่านผู้ชม คราวนี้เองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราแวะมาดูในส่วนของ character ช่วงล่างของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งช่วงล่างด้านหน้าของตัวรถเองนะครับก็จะเป็นแบบ double wishbone นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบ integral link นะครับมันเลยทำให้การขับขี่ของรถคันนี้นะครับจะเน้นไปในทางนุ่มนวลแต่ว่ามีความหนักแน่นครับ แม้ว่าขนาด body ตัวถังของรถ Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้ครับจะมีขนาดของตัวรถที่ใหญ่กว่าอย่าง Honda ซี อาร์ วี หรือว่าใหญ่กว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม ครับแต่รถคันนี้ครับไม่มีอาการโยนให้เห็นเลยครับเพราะฐานล้อเนี่ยมีความกว้างพอสมควรครับและเมื่อเรานำรถคันนี้ไปใช้ในสไตล์ลุยแบบออฟโรดคุณจะพบได้เลยครับว่าช่วงล่างของ Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้มีความแน่นหนึบรู้สึกมั่นคงและรู้สึกอุ่นใจในเวลาใช้งานได้อย่างแน่นอนครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราแวะมาดูในส่วนด้านท้ายของตัวรถ Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ กันสักนิดหนึ่งนะครับ สิ่งที่ยังเป็นจุดเด่นนะครับสำหรับรถตระกูล เอ็กซ์ ซี เนี่ยก็คือในส่วนของด้านท้ายนี่แหละครับ เวลาเราขับตามเนี่ยใครที่เคยเห็นรถ Volvo ตระกูล เอ็กซ์ ซี จะรู้ได้ทันทีครับว่านี่คือ Volvo เอ็กซ์ ซี ครับไม่ว่าจะเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ หรือ เก้าสิบ ดีไซน์เขาจะมาเด่นประมาณนี้ครับไฟท้ายสังเกตดูครับลักษณะจะค่อนข้างยาวเลยเห็นไหม ตอนที่ยังไม่มีแสงติดเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยมีอะไรเนาะแต่อันนี้เดี๋ยวผมลองปลดล็อกรถดูนะครับอ่ะเพื่อให้มีแสงนะ เนี่ยครับแสงจากไฟท้ายด้วยดีไซน์แบบนี้แหละครับทำให้เวลาเราขับขี่ในยามค่ำคืนนะครับจะเพิ่มจุดสังเกตให้กับรถที่ขับตามมาได้เป็นอย่างดีครับเห็นไหมฮะว่าแม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆของเขาเนี่ยแต่ Volvo ก็ยังใส่ใจเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับส่วนเรื่องระบบอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็การใช้งานในลักษณะอเนกประสงค์คือให้มาสมกับเป็นรถสไตล์นี้จริงๆนะครับเอาเรื่องความสะดวกก่อนท่านผู้ชมฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับแต่สามารถใช้งานแบบ Hand Free Tailgate ได้นะครับก็คือคุณสามารถใช้งานเตะเปิดได้นะอ่าแต่จะต้องเล็งดีๆหน่อยอย่างนี้ผมทีเดียวติดเลย นะครับเห็นไหมลักษณะใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับคราวนี้ครับท่านผู้ชมเราแวะเข้ามาดูในส่วนของความอเนกประสงค์บ้างนะครับอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ารถสไตล์แบบนี้ที่เป็น เอส ยู วี ขนาดไซส์กลางเนี่ยเขาเน้นเรื่องการเก็บสัมภาระอยู่แล้วครับซึ่งตัวเบาะแถวที่สองนะครับถ้าหากว่าไม่ได้มีการนั่งโดยสารท่านผู้ชมสามารถพับแบบ หกสิบ สี่สิบ เรียบไปได้อีกด้วยนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวเราจะดูแบบไม่เรียบตรงนี้ก่อนซึ่งความจุตรงนี้เองท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมนะครับไม่ได้ต้องการใช้ที่บังสัมภาระแบบนี้นะครับหรือไม่ได้ต้องการใช้ตะขอเกี่ยวสัมภาระแบบนี้สามารถถอดออกได้นะครับแล้วเราจะได้พื้นที่การเก็บสัมภาระสูงสุดถึง สี่ร้อยหกสิบแปด ลิตรเลยนะท่านผู้ชม สี่ร้อยหกสิบแปด ลิตรนี่ประมาณไหนคือประมาณกระเป๋าเดินทางสี่ใบครับ ใส่เข้าไปได้เลย อันนี้ยังไม่พับนะครับ ยังไม่ได้พับเบาะตรงนี้นะ แต่ถ้าหากเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระครับ แน่นอนครับเบาะแถวกลางพับได้อยู่แล้ว แล้วพอพับนะครับ เราสามารถเพิ่มความจุในการเก็บสัมภาระได้สูงถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ลิตรเลย เยอะมากๆท่านผู้ชม ซึ่งถ้าเรามองภาพรวมเรื่องการใช้งานการเก็บสัมภาระอะไรตรงนี้เองเนี่ย ต้องยอมรับเลยครับว่าสำหรับ Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้เป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งคันนะครับที่สามารถใช้งานได้หลากหลายจริงๆครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราแวะมาดูในส่วนของห้องโดยสารกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากในส่วนของผู้โดยสารแถวหลังก่อนนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมสำหรับ Volvo เอ็กซ์ ซี นะครับตระกูลนี้นะ จะ สี่สิบ หกสิบ หรือว่า เก้าสิบ เนี่ย เขาเน้นออกแบบดีไซน์ในห้องโดยสารให้เป็นลักษณะสไตล์แบบเป็นรถครอบครัวครับอย่างเช่นตัวเบาะตรงนี้ท่านผู้ชมแน่นอนแหละลักษณะค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะครับสภาพเบาะก็ดีอยู่แล้วแต่ตัวเบาะเขามีฟังก์ชันนี้ครับนี่ เราสามารถปรับเบาะตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับถ้าหากท่านผู้ชมนะมีลูกหลานนะครับเรียนสักประมาณชั้นประถมนะครับหรือมีความสูงไม่เกินสักหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเนี่ย คุณสามารถปรับเบาะขึ้นมาแบบนี้และให้เขานั่งได้เลยนะครับเขาจะนั่งสบายขึ้นนั่นเองนะฮะหรือถ้าหากท่านผู้ชมมีเด็กทารกนะครับแล้วต้องการติดตั้งแบบคาร์ซีทอะไรพวกนี้ตัวเบาะพวกนี้เขามีรองรับอยู่แล้วนี่หนึ่งสลักง่ายๆติดตั้งค่อนข้างง่ายนะครับเน้นสะดวกเน้นปลอดภัย แล้วก็เรื่องตัวเบาะเองเนี่ยความอเนกประสงค์ก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับอย่างที่ผมให้ดูไปเมื่อตอนที่เราดูด้านท้ายเนี่ยตัวเบาะสามารถพับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้อยู่แล้วนะครับแต่เขาจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆอยู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะสาธิตดูนะเนี่ยเวลาผมดึงสลักเนี่ยเห็นไหมครับ ที่รองศีรษะเขาปรับลงเพื่อที่จะไม่ให้ไปชนกับ เบาะคนขับหรือว่าผู้โดยสารตอนหน้าในกรณีที่เขาปรับเบาะมาค่อนข้างลึกนี่ถือว่าออกแบบมาดีมากๆนะครับโอเคเลยแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เองเนี่ยอย่างที่บอกครับถ้าหากไม่เน้นนั่งนะครับใช้เป็นที่เก็บสัมภาระได้ดีเลยนะครับเพราะว่าตะขอเกี่ยวอะไรพวกนี้มีให้พร้อมหมดเลยนะครับกันสัมภาระไหลอะไรพวกนี้ทำได้ดีนะค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับรถแบบนี้นะส่วนเรื่องการนั่งเองนะครับถามว่านั่งสบายไหมเดี๋ยวผมนั่งให้ดูเลยแล้วกันเนาะนี่ นั่งสบายนะท่านผู้ชม คือจริงแหละครับว่าเขาดีไซน์ให้ตัวรถเนี่ยออกไปทางเป็นรถครอบครัวเนาะแต่ถามว่าเอาไปใช้งานเป็นรถผู้บริหารได้ไหมได้เหมือนกันครับเนี่ย เพราะผมรู้สึกเลยว่า มันค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเนี่ยฮะ สบายๆในแบบนี้เห็นไหมที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำพร้อมนะครับแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยช่อง Air โฟร์เนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วย เราไม่ต้องไปก้มปรับอะไรตรงนี้เห็นไหมมันปรับแบบตรงนี้ได้เลยมันค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกนะครับไฟ แอล อี ดี อะไรพวกนี้มีพร้อมหมดอยู่แล้วนะครับรวมถึงที่เก็บสัมภาระตะข่ายสองฝั่งมีให้ครบเลยส่วนตัวผมรู้สึกชอบนะเนี่ยมันนั่ง คือมันนั่งสบายจริงๆท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะลองนึกภาพดูก็ได้นะครับอย่างผมเป็นผู้บริหารมาจะมี iPad สักหนึ่งอันนั่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สายชาร์จอะไรตรงนี้มีพร้อมนะครับแก้วกาแฟวางไว้เราก็นั่งทำงานไป นะครับ ต่อให้จะไปเจอรถติดหนักหรือจะขับระยะทางไกลหรือขับข้ามจังหวัดเนี่ย ผมสามารถอยู่ตรงนี้ได้สบายๆเลย นะครับ ออกแบบมาค่อนข้างดีมากนะ ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ คุณจะเป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับ จะเป็นรถผู้โดยสารก็ดี หรือถ้าหากคุณขับคนเดียวนะครับ ไม่ได้เน้นโดยสารเลย แต่เน้นเก็บสัมภาระ เบาะตรงนี้ก็พับได้อีกอะความจุโดยรวมข้างในอ่ะคือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ลิตรท่านผู้ชมคือมันเยอะมากอะเนี่ยครับเห็นไหมครับ มันตอบโจทย์การใช้งานได้ครบทุกรูปแบบจริงๆนะครับสำหรับรถ Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้นะครับ แต่ทั้งนี้อันนี้แค่ในส่วนของผู้โดยสารแถวหลังนะ ยังไม่หมดท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูในส่วนของบริเวณด้านหน้าแล้วก็ผู้ขับขี่กันบ้างครับ ซึ่งในส่วนของบริเวณด้านหน้าเองนะครับ ทั้งในส่วนผู้โดยสารนะครับ แล้วก็คนขับเองเนี่ย ผมต้องยอมรับตามตรงนะครับ ว่าเนื้องาน interior ข้างในเนี่ย โดยเฉพาะด้านหน้าเนี่ย Volvo เขาทำมาหรูหรามากๆครับ ไม่ได้เน้นความโฉบเฉี่ยวเท่าไหร่นะพวกวัสดุเนี่ย แล้วก็ดีไซน์เนี่ยเห็นไหมครับ เรียบๆ แต่ดูมีมูลค่าดูแพงนะครับ แล้วก็เรื่องสภาพเองท่านผู้ชมอย่างที่บอกไปตัวรถนะครับ อายุรถยังน้อยอยู่เลยท่านผู้ชม เลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพของตัวรถคันนี้เองเนี่ยผมยืนยันเลยครับว่าวัสดุต่างๆนะครับ สภาพของตัวรถเองเนี่ยไม่ว่าจะด้านนอกหรือว่าด้านในห้องโดยสารเนี่ยมีสภาพไม่ต่างจากรถใหม่เลยครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆในห้องโดยสารเองเนี่ยครับต้องบอกตามตรงเลยครับว่า Volvo คือเขาตั้งใจประณีตใส่เข้ามาให้เราใช้งาน อย่างตัวหน้าจอนะผู้ชมหน้าจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วเนี่ยกำลังดีกำลังสวยอยู่แล้วนะ แต่ท่านผู้ชมสังเกตดูไหมครับว่าตัวหน้าจอเขาจะคล้ายๆกับ แท็บเล็ตหนึ่งเครื่องเลย ซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆนะท่านผู้ชมอย่างตัวหน้าจอนะครับเขาเป็นลักษณะหน้าจอ Google Built-in ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่า ในนี้เป็นระบบปฏิบัติการของ Google ครับ คุณสังเกตดูไอคอนต่างๆครับเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าของ Play Store ซึ่งเป็นลักษณะไอคอนเหมือนแบบโชว์ในโทรศัพท์มือถือเหมือนกันได้เลยนะครับ คุณสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อฟัง Spotify นะครับ ดู YouTube ดูอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิด Google Map แบบนี้ได้เลย แล้วดู interface ของ Google Map เห็นไหมครับ เหมือนในโทรศัพท์เราหรือในแท็บเล็ตเลยครับ แบบเดียวกันเลย แล้วก็สัมผัสเนี่ย ลื่นมาก หน้าจอทำออกมาดีท่านผู้ชม และถ้าหากว่าหลาย ๆ ท่านสงสัยว่า YouTube เปิดดูได้ แล้วขับไปดูไปได้ไหม ด้วยความที่เป็น Volvo ครับเขาล็อกไว้นะท่านผู้ชม ถ้าหากว่าคุณเปิดดูวิดีโอหรือ YouTube เนี่ยครับ แล้วรถมีการเคลื่อนที่แม้แต่นิดเดียวครับ ตัวหน้าจอเขาจะล็อก อันนี้ก็ถือเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับที่ Volvo เขาใส่มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเองตรงนี้หายห่วงได้อยู่แล้วนะครับ เวลาขับเราจะได้ไม่ต้องเสียสมาธินะ คราวนี้เองเรื่องความปลอดภัยไหนๆก็พูดความปลอดภัยแล้วนะครับ ตัวรถก็มีกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะนี่คือเรากดเลือกมุมกล้องอะไรตรงนี้ได้หมดเลย หรือถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับใช้งานแล้วรู้สึกไม่ชอบตรงส่วนของระบบเบรกอัตโนมัติเวลาเดินหน้าหรือว่าถอยหลังอะไรพวกนี้ครับ เราสั่งปิดได้นะเขามีบอกให้เออคุณจะปิดไหมหรือคุณจะเก็บไว้ อันนี้คือเขาไม่ได้ล็อกไว้นะท่านผู้ชมเราเลือกได้ บางท่านอาจจะแบบว่าขอแค่ขยับรถนิดเดียวอ่ะแต่บางที เขาไปตรวจจับเจอวัตถุแล้วเขาเบรกให้ มันก็จะรู้สึกไม่ค่อยสะดวกนะ เพราะฉะนั้นมันสามารถสั่งเปิดปิดได้หมดนะ ฟังก์ชันพวกนี้นะครับนี่ แล้วคุณภาพกล้องคือชัดมากอ่ะ ดีมากอ่ะ นะครับ ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างใช้ได้เลยนะ ตัวหน้าจอนะฮะเหมือนผมกำลังใช้แท็บเล็ตเลย นะครับ คราวนี้เองเรื่องฟังก์ชันของตัวแอร์ท่านผู้ชม ฟังก์ชันตัวแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวานะครับ แต่ว่าสังเกตดูฮะ ปกติแอร์นะครับ เวลาเราปรับมันจะอยู่แถวๆนี้เนาะ แต่สำหรับ Volvo นะครับ คุณจะต้องปรับแอร์นะครับ ปรับระบบปรับอากาศเนี่ยที่หน้าจอตรงนี้เท่านั้น แต่ว่าไม่ได้มีปัญหานะ เนี่ยผมก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เลือกรอบพัดลม เลือกความต่างอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ เปิดปิด เอ ซี เลือกลมเป็น max หรืออะไรพวกนี้ทำได้หมดปกติเลยนะครับ แล้วก็ตัวแอร์เองนะครับ กรองฝุ่น สองจุดห้า พี เอ็ม ด้วยนะครับ ถือว่าเนี่ยระบบดีมาก เหมาะกับการใช้งานในบ้านเรามากๆนะท่านผู้ชม ส่วนเรื่องความบันเทิงเองท่านผู้ชมแน่นอนตัวรถเขาดู YouTube ได้อยู่แล้วนะครับ รวมถึงคุณภาพของเสียงเองผมบอกเลยว่านี่เป็นรถที่มีเครื่องเสียงดีเบอร์ต้นๆของโลกเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยเขาใช้ระบบเครื่องเสียงลำโพงของ Bowers and Wilkins ครับ ซึ่งใครที่อยู่ในวงการเครื่องเสียงนะครับ คุณจะรู้เลยว่าสำหรับแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ชั้นนำของโลกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Sound Stage ที่ทำได้ดีนะครับ การตั้งค่าเสียงกลางเสียงแหลมหรือเสียงทุ้มอะไรพวกนี้ทำออกมาได้เป็นธรรมชาติครับ ก็เรียกได้ว่าเหมาะสมกับชื่อชั้นของรถ Volvo จริงๆนะท่านผู้ชม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ตัวรถเองนะครับที่เก็บของอาจจะน้อยไปหน่อยนะเนี่ยที่ชาร์จ wireless มีให้นะครับ วางแก้วน้ำอะไรตรงนี้สองใบได้ แต่เหมือนเขาจะเน้นในส่วนของพวกวัสดุมากกว่าท่านผู้ชม เพราะวัสดุต่างๆตรงเนี้ย ดีมากอะวัสดุคือพรีเมียมเลย อย่างตัวเกียร์เนี่ยครับเป็นคริสตัลด้วยเห็นไหมเนี่ยเอาแค่เกียร์ตรงนี้อย่างเดียว ผมก็รู้สึกชอบแล้ว คราวนี้เองท่านผู้ชมเดี๋ยวเราแวะมาดูในส่วนของพวกหลังคา panoramic roof กันบ้างนะครับ อย่างตอนเนี้ย คือถ่ายทำตรงนี้มันค่อนข้างที่จะมืดนะ ผมเลยเปิดไว้ก่อน ซึ่งม่านเนี่ยสามารถเปิดยาวได้ตั้งแต่แถวตอนที่หนึ่งไปถึงแถวตอนที่สองเลยนะครับนี่ ค่อนข้างดีนะใช้งานง่ายด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยเวลาเปิดปุ๊บมันโปร่งเวลาเราขับทางไกลอ่ะถ้าเรารู้สึกอึดอัดเมื่อไหร่อย่างน้อยอ่ะเราเปิดม่านก็ได้ครับเนี่ยกระจกไม่ต้องเปิดหรอกเปิดแค่ม่านพอมันก็โปร่งแล้วนะครับ ส่วนเรื่องฟังก์ชันการใช้งานในหมวดหมู่ของความสะดวกสบายเองอันนี้เขาก็ให้มาเยอะพอสมควรอยู่แล้วนะท่านผู้ชมตัวเบาะเองนะครับ ก็เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง นะครับ สภาพตัวเบาะก็อยู่ในสภาพดีอยู่แล้วนะครับ รวมถึง Memory Seat อะไรพวกนี้เราบันทึกได้สองตำแหน่งทั้งสองฝั่งด้วยนี่นะครับ เรียกได้ว่าความสะดวกสบายไม่น้อยหน้าเรื่องความปลอดภัยเลยให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราแวะมาดูในส่วนของ feel การขับขี่บ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เรื่อง feel การขับขี่นะครับท่านผู้ชมผมต้องบอกเลยว่านี่เป็นรถที่ขับง่ายอีกหนึ่งคันนะครับ คุณดูพวงมาลัยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมได้ง่ายมากๆนะครับพวงมาลัยแบบนี้ผมว่าสุภาพสตรีน่าจะชอบกันเยอะนะ เพราะว่ามันไม่หนัก แม้ว่าตัวรถจะ body ค่อนข้างใหญ่เนี่ยแต่พวงมาลัยคือควบคุมง่ายมากนะครับแล้วก็ด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยรีดประสิทธิภาพแรงม้าแรงบิดได้สูงนะครับการที่เราจะเร่งแซงหรือว่าเข้าโค้งด้วยความเร็วกับพวงมาลัยที่ควบคุมน้ำหนักได้เบาแบบนี้มันเลยทำให้การขับขี่ไม่ว่าจะในสถานการณ์แบบไหนครับ คุณจะควบคุมตัวรถได้ง่ายและรู้สึกมั่นคงปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้จะเป็น feel การขับขี่ของเขานะแล้วก็เรื่องการใช้งานในโหมดของไฟฟ้าล้วนเองก็ถือว่าน่าสนใจท่านผู้ชมตัวรถเป็น Plug-in Hybrid ใช่ไหมครับถ้าหากว่าเราชาร์จแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเปิดโหมดขับขี่แบบไฟฟ้าล้วนเนี่ยเราสามารถใช้งานโหมดนั้นได้ระยะทางนะครับเกือบ แปดสิบ กิโลเมตรเลยอ่ะ ถือว่าดีนะท่านผู้ชม แปดสิบ กิโลเมตรเนี่ยถ้าเป็นผมอ่ะผมใช้งานโหมดไฟฟ้าล้วนโดยไม่ต้องชาร์จรถอ่ะได้สามวันเลยตัวรถนอกจากจะประสิทธิภาพดีนะครับช่วงล่างหนึบแน่นนุ่มด้วยนะครับพวงมาลัยก็ควบคุมง่ายตัวรถยังมีโหมดไฟฟ้าล้วนมาให้เราใช้งานช่วยเพิ่มอัตราประหยัดน้ำมันได้ดีอีกอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับ Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้ครับก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเหมาะสมกับการเป็นรถ Volvo จริงๆนะครับเอกลักษณ์ด้านความปลอดภัยก็ยังอยู่เหมือนกันท่านผู้ชมเรื่องฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยเขาให้มาครบทุกระบบเลยครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเป็นระบบที่ใช้งานแบบ smooth ด้วยใช้งานง่ายด้วยนะครับรวมถึงสภาพตัวรถเองนะท่านผู้ชมรถคันนี้ครับอายุรถยังน้อยอยู่เลยนะครับแล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะบวกกับราคาของตัวรถเนี่ยที่ไปเทียบกับราคาเปิดตัวใหม่ประหยัดเงินได้หลักล้านอ่ะถือว่านี่เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกลางอีกหนึ่งคันนะครับที่มีความคุ้มค่าด้านการใช้งานสูงมากๆครับและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าโอเคแหละครับเรื่องฟังก์ชันเรื่องสภาพเรื่องราคาทุกอย่างดีหมดแล้วแต่รู้สึกว่าตัวรถเนี่ย body ค่อนข้างใหญ่เกินไปและอยากจะได้รถสไตล์นี้ที่ขนาดเล็กกว่านี้นะครับทาง Big Auto ของเราก็ยังมี Volvo อีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรุ่นน้องเล็กสุดอย่าง เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นั่นเองนะครับแล้วก็รถคันนั้นนะครับมาในสไตล์ R Design ด้วยนะครับเน้นความโฉบเฉี่ยวและความสปอร์ตเป็นหลักรวมถึงยังเป็นรุ่น ศูนย์จุดศูนย์ ด้วยนะครับนั่นก็คือเป็นรถไฟฟ้าล้วนนั่นเองนะครับส่วนเรื่องราคาเองก็เรียกได้ว่าประหยัดเงินจากรถใหม่ได้หลักล้านเหมือน Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ คันนี้เลยครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับต้องการนัดหมายเข้ามาดูรถคันนี้ตัวเป็นๆนะครับหรือนัดหมายเข้ามาทดลองขับเนี่ยก็สามารถติดต่อนัดหมายเข้ามาที่ Big Auto ได้เลยนะครับทางเราพร้อมที่จะดูแลลูกค้าตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับและถ้าท่านผู้ชมท่านใดดูคลิปนี้แล้วถูกใจยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของทาง Big Auto ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ